ไปเป็นการนำเสนอดาวเนปจูน Roll 2 scene 1 shot 2 take 1 action
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรมนภูมิประสบ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1 วันนี้จะมานำเสนอดาวเนปจูนค่ะ ดาวเนปจูนถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2389 ณ ที่นครเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน โดยได้ตั้งชื่อดาวเคราะห์ดวงใหม่นี้ว่า ตามเทพเนปจูน หรือดาวเนปจูน ซึ่งเป็นเทพแห่งท้องทะเล เพราะดาวเนปจูนมีสีน้ำเงินคล้ายทะเล โดยโคจรห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับสุดท้าย ดาวเนปจูนมีสีน้ำเงิน เนื่องจากองค์ประกอบหลักของบรรยากาศผิวนอกเป็นไฮโดรเจน ฮีเลียม และมีเทน บนดาวเนปจูนมีอากาศที่หนาวเย็น เนื่องจากห่างไกลดวงอาทิตย์มาก มีวงแหวนบางๆ รอบๆ 7 วง มีดวงจันทร์บริวาร 13 ดวง ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดชื่อไททัน อุณหภูมิติดลบถึง 235 องศาเซลเซียส ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ